สวัสดีครับพี่น้อง คือเก่าครับผม มื้อนี้ก็ได้เฮ็ดกับข้าวเนาะ เฮ็ดแนวอยากแนวกิน อยู่นำหมาครับ มื้อนี้ก็คือเก่าครับ อยู่นำหมา หมาก็อยู่ผิงไฟอยู่นี่แหละครับ เนาะ ก็เป็นวิถี เอ่อ บ้านบ้านของเรานี่แหละครับพี่น้อง อยู่ง่ายกินง่ายเนาะ มื้อนี้ก็สิได้ต้มไก่ครับผม หาแนวกินแนวอยากให้ได้พอได้อยู่ได้กิน ชีวิตบ้านบ้านครับ อยู่ง่ายง่าย บ่มีอั่นเครื่องบริโภคอุปโภคอิหยังเดะครับ มีแต่เตาถ่าน พอได้เฮ็ดกินเนาะ บ่ยากเดะ การอยู่การกิน แม้นว่าสิบ่เคยเฮ็ดมาก่อนก็ต้องเฮ็ด ต้องอยู่ให้ได้ เพราะว่าชีวิตนี่มันเลือกบ่ได้ครับ แต่ละคนนี่ก็ ก็ต้องหาแนวของเจ้าของ ว่าสิไปทางใด อยู่จั่งใด กินจั่งใด นี่ล่ะครับ คือชีวิต อยู่ง่ายง่าย อันนี้ก็ไก่ครับ ไก่บ้านเรานี่ล่ะครับ เนาะ คือจักหน่อยก็สิไปหากับข้าว หาหน่อไม้ อันนี้ก็มาคั่วไก่ครับ คั่วไก่ สิเฮ็ดแนวกินแซ่บแซ่บ อยู่ตามประสาบ้านนอกเรานี่ล่ะครับ อยู่ง่ายง่ายกินง่ายง่าย ตามวิถีชีวิตของคนบ้านบ้าน คนพื้นเมืองเนาะ นี่แหละมันเป็นบรรยากาศที่ดี อยู่สำบาย บ่ต้องมีปัญหากับเศรษฐกิจหรือว่าอิหยังก็แล้วแต่เนาะ ทางที่มันยาก บ่ต้องคิดหยังหลาย อยู่เฮ็ดไปกินไป แต่ละมื้อแต่ละวัน อยู่ให้ใช้ชีวิตแบบสำบายสำบาย บ่ต้องวุ่นวาย คนแต่ละคนก็มันเลือกบ่ได้ ว่าสิอยู่จั่งใด เฮ็ดจั่งใด กินจั่งใด หาเงินก็เฮ็ดงานหาเงินก็ต้องไปซื้อของ เพราะว่าทุกอย่างมันบ่มีให้ ทุกอย่างมันบ่ได้เตรียมไว้เนาะ มันต้องใช้เงินซื้อ นี่ล่ะครับ เป็นชีวิตง่ายง่ายบ้านบ้าน อยู่กินตามประสาบ้านเรา บ่ได้คิดหยังหลาย เฮ็ดแนวอยากแนวกิน มันสร้างหลักฐานอนาคตของเราบ่ได้ก็จริง แต่ว่าเราก็อยู่แบบบ้านบ้าน อยู่ให้พอเพียงเนาะ ครับ นี่ล่ะชีวิต นี่ครับ บ่มีหยังหลายครับผม แกง อัน อิหยังเกาะ หน่อไม้ส้มใส่ไก่ แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ อยู่นำหมาครับผม นี่ นั่นล่ะ คืออยู่ง่ายง่าย มื้อนี้ก็
ไปเร็ว
ปลาสามตัว
ไปมา
นี่แหละ โอ้ย หากินหาอยู่กับหมากับอิหยังไปเนาะ กับข้าวกับปลาก็ธรรมดา พื้นพื้นบ้านบ้าน บ่แม่นเมนู อั่น หรูหรา แต่ว่าก็ได้ใจ ได้กินได้อิ่มคือกัน บ่ต้องวุ่นวายนำผู้ใด ถ้าทุกคนบ่ อั่น ฝันใฝ่บ่ใฝ่ฝันว่าสิต้องเป็นจั่งซั้นเป็นจั่งซี้นี่ ก็บ่ต้องคิดหลาย อยู่จั่งซี้ล่ะ อยู่ง่ายง่ายเนาะ ตามประสาชีวิตบ้านบ้านอีหลี ครับพี่น้อง ก็อยากฝากพี่ฝากน้อง ฝากพี่ตอนน้องนำแหน่เด้อ ช่วยดันช่วยคลิปพื้นบ้าน คลิปง่ายง่าย ถึงแม้นว่ามันสิบ่หรูหราเนาะ กับการใช้ชีวิต แต่ว่าเราก็อยู่แบบพอเพียงล่ะ คือนั่นล่ะ อันนี้ล่ะ พี่น้องมันมีความสุขอีกอย่างหนึ่ง สบายใจนำ แล้วก็ อืม อากาศก็ดี หายใจก็โล่ง บรรยากาศก็เย็น หนาว ตอนนี้หน้าหนาวก็หนาวครับพี่น้อง หนาวอีหลี ลางเทื่อก็บ่ได้อาบน้ำ มันหนาวอีหลีเนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังแล้วมันก็มืดค่ำ มันอาบบ่ได้ น้ำมันเย็น เย็นอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ามันก็พอ อั่น ได้อยู่พอกระเทือนเนาะ ก็เลยว่าชีวิตบ้านเรามันบ่ได้มีแสงสี บ่ได้มีอิหยังการันตีว่ามันสิสะดวกสำบาย แต่ว่าเราก็อยู่แบบจั่งซี้ล่ะ อยู่ง่ายง่าย เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปแต่ละมื้อแต่ละวัน พอได้กิน อันนี้ก็ปิ้งไก่เนาะ ปิ้งไก่ให้ อั่น เด็กน้อยสามตัว ปิ้งให้หมาครับผม นี่แหละครับ ก็เฮ็ดตำน้ำพริกก็บ่ได้ยาก น้ำพริกก็คือกันนั่นล่ะ มีส่ำนี้ก็เฮ็ดส่ำนี้ล่ะ มีแต่พริก ข่า กระเทียม บักหอมกระเทียมเนาะ บ่ยาก กินเผ็ดก็ใส่หลาย บ่กินเผ็ดก็ใส่พอดี แล้วแต่คนมักเนาะ อันนี้ก็มีเห็ด มี อั่น ที่ไว้แกงเห็ด แกงเห็ดนำ นี่ครับ สุกแล้วเนาะ โอ้ แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ นี่แหละครับ เตาถ่าน เตาบ้านบ้านเรานี่ล่ะ เฮ็ดง่ายง่ายเนาะ โอ้ย มันเฮ็ดเตาถ่านนี่มันก็ดีไปอย่างเนาะ แต่ว่าต้องขยันหาฟืนหาหยัง มันก็สิได้เฮ็ด มันบ่เปลืองแก๊สเปลืองหยัง แล้วก็เฮ็ดกับข้าวมันก็หอมนำ ฝากพี่ฝากน้องมากินข้าวนำกันเด้อครับเด้อ มา ส่ำนี้ล่ะครับ คลิปหน้าไว้พ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ